บ้านเดี่ยวหลังใหญ่ราคาสุดคุ้มต้องหลังนี้เลยที่หมู่บ้านณัฐวรรณเนื้อที่ ห้าสิบห้าจุดหนึ่ง ตารางวา สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สาม ที่จอดรถ พิเศษสุดหลังนี้มีพื้นที่รอบบ้าน ภายในบ้านให้พื้นที่ใช้สอยมากว้างๆเลยค่ะ โถงห้องรับแขกตกแต่งสวยดีไซน์เรียบหรู มาพร้อมชุดโซฟารับแขก ตู้โชว์ชั้นวางทีวี เน้นความโดดเด่นและเพิ่มมิติให้กับตัวบ้าน ห้องน้ำดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่เปลี่ยนกระเบื้องและสุขภัณฑ์ให้ใหม่ทั้งหมดครบฟังก์ชันเลยค่ะ โซนห้องทานอาหารพื้นที่กว้างแถมฟรีโต๊ะทานข้าวอีกหนึ่งชุด ตรงนี้เชื่อมต่อไปกับโซนห้องครัว มีเคาน์เตอร์ครัวรูปตัว แอล ขนาดใหญ่ ห้องอเนกประสงค์ชั้นล่าง ห้องกว้างมากๆ สามารถทำเป็นโฮมออฟฟิศได้เลยค่ะ ขึ้นไปชมที่ชั้นสองกันต่อเลยค่ะ หลังนี้บันไดกว้างเดินสบาย ชั้นบนจะมี สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ห้องแรกห้องกว้างมากๆ มีประตูเชื่อมกับห้องน้ำในตัวสำหรับคนที่ชอบห้องนอนที่มีพื้นที่ต้องถูกใจแน่นอนค่ะ และห้องนี้มีระเบียงด้านข้าง ห้องที่สองพื้นที่กว้าง ห้องนี้มีระเบียงอยู่ด้านหน้าเลยค่ะ บรรยากาศดีน่าอยู่มากๆ จัดเป็นห้องนอนหรือทำเป็นห้องทำงานสวยๆได้เลยค่ะ ห้องที่สามขนาดใหญ่ไม่แพ้กันค่ะ หลังนี้ห้องนอนกว้างทุกห้องเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจรีบติดต่อเข้ามากันได้เลยนะคะ